ด้วยคุณหมอคะเรื่องของโรคหัวใจอะไรพวกเนี้ยค่ะขอพูดถึงเรื่องของโรคก่อนละกันเนาะ
ครับผม
มันมีอาการยังไงคะ ก่อนที่แบบเราจะรู้สึกว่าโอ๊ยกำลังจะไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
กำลังจะเป็นโรคหัวใจจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญเลยของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยก็คือหนีไม่พ้นอยู่ 4 กลุ่มโรคที่นำไปสู่โรคหัวใจและหลอดเลือดก็คืออ้วนมันดันดื้อเคยได้ยินใช่ไหมครับ
อ้วนมันดันดื้อ
อ้วนมันดันดื้อใช่ครับอ้วนก็คืออ้วนลงพุง
อุ้ยตาย
ถ้าใครมีแบบเส้นรอบวงเอว เยอะไขมันในช่องท้องเก็บสะสมเยอะมันก็จะเหนี่ยวนำทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้
อ๋อค่ะ
มันก็คือไขมันในเลือดสูงโดยเฉพาะไตรกลีเซอไรด์
อืมค่ะ
และ LDL ที่สูง
อื
ที่เราชอบเรียกไขมันเลวไขมันเลว HDL ที่ต่ำ
ม อ๋อค่ะ ค่ะ
อันนี้ครับ ดันคือความดันโลหิตสูงนะส่วนใหญ่เป็นโรคที่มีทุกบ้านนะอาจารย์บอกความดันโลหิตสูงเนี่ยนะจะพบกันเยอะเลยมันก็เป็นปัจจัยเสี่ยงหลักที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้เกิดโรคหัวใจและก็ดื้อต่ออินซูลินก็คือเบาหวานครับน้ำตาลในเลือดสูงพอท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่เป็นเบาหวานจะ มักเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดแล้วกลุ่ม 4 โรคนี้ครับ
อืม
อ้วนมันดันดื้อที่บอกไปหรือกลุ่ม metabolic syndrome เนี้ยนะบางคนเรียกภาวะอ้วนพีมีพุงหรืออ้วนลงพุง
ค่ะ
นะมันก็จะเป็นมาทั้งชุดนี้แล้วเหนี่ยวนำทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด
อ๋อโอเคคือโรคหัวใจเนี่ยมันจะมีเหมือนคล้ายๆ pre cause ใช่ไหมคะก็คือ
ถูกต้องครับ
มัน <laughs> มันคือโรคที่เหนี่ยวนำมาให้เป็นโรคหัวใจทีหลัง
หัวใจถูกต้องไม่ใช่อยู่ๆมาเอ้ยเราเป็นโรคหัวใจเลยแต่บางคนมียีน
อ๋อ อ๋อก็มีเหมือนกัน
นะหรือพันธุกรรม เพราะว่า
อ๋อ
หลักๆเลยเนี่ยครับคือต้องบอกว่าโรคหัวใจเนี่ยเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากกรรมกรรมในที่นี้มี2กรรมครับ
กับ
กรรมแรกก็คือกรรมพันธุ์
อ๋อโอเค
นะ กรรมพันธุ์คือยีนเราก็บอกโอ้ยเรามียีนที่เป็นโรคหัวใจมาพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดมานะอันนี้เราก็โหเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว
ค่ะ อือหือ
แต่กรรมที่2เราเปลี่ยนแปลงได้ครับคือพฤติกรรม
อ๋อค่ะ
แล้วเรามีกรรมพันธุ์และพฤติกรรมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ plant-based เนี่ย หนึ่งในอาหารที่สำคัญในการกินแก้กรรม
โอ้โหเอาสิ
ก็คือทั้ง กรรมพันธุ์และพฤติกรรม
อืมน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะอ่ะเรามาพูดถึงปัญหาแล้วว่าปัญหาเนี่ยก็คือว่าเราไม่อยากเป็นโรคหัวใจแล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะนำไปสู่การไม่เป็นโรคหัวใจก็คือการกินที่ดีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผมที่จะไปลดปัจจัยเสี่ยงเนี่ยแหละครับทั้งหลายแหล่
และ ใช่แล้วแล้วก็หนึ่งในการกินดีก็คือ plant based food ด้วย
ถูกต้องครับแต่ต้องเลือกได้อย่างถูกต้องเหมาะสมเนาะไม่ใช่
อ๋อค่ะ
ตอนนี้กระแสแบบเอ้ย plant-based plant-based เรารู้แล้วว่า plant-based เนี่ยมันดีนะแล้วเป็นหนึ่งใน
อืม
concept หลักที่สำคัญเลยในเรื่องของ sustainable food
ค่ะ
ก็คือมันรัก สุขภาพและก็รักโลกด้วย
อ่าฮะ อ๋อค่ะ
นะครับก็คือสอดคล้องกับธีมงานที่เราพูดถึงกัน ในธีมงานในจัดงานครั้งเนี้ย
ค่ะ
ก็คือเรื่องของการรักสุขภาพแล้วก็รักโลกหรือรักษาสุขภาพแล้วก็รักษาโรค
อืคือถ้าสามารถเราสามารถที่จะรักษาสุขภาพเราให้ยืนยาวไปได้
อ่าฮะแล้วรักษาโรคด้วย
เราก็สามารถ ใช
ถูกต้องครับโรค่คือโรคภัยเนี่ยของเรา
โลกของเราเนี่ยแหละค่ะ
ลดภาวะโลกร้อน
อ่าใช่ถ้าเรามีสุขภาพที่แข็งแรงเราก็จะมีแรงทำให้โลกของเราดีขึ้นกว่าเดิมด้วย
อะไรประมาณนี้ครับผม ถูกต้องครับแล้วอาหารที่กินถ้าพื้นฐานมาจากพืชแบบที่เราพูดถึงเนี่ยก็จะลดการกินเนื้อสัตว์ก็ลดการผลิต พวกก๊าซมีเทนหรือสิ่งที่มันทำให้เกิดภาวะโลกร้อนทั้งหลายแหละ
โอ้โห จริงๆมันดูมันมีปัจจัยเยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
ใช่ไหมคะแค่เรื่องของการกินเท่านั้นเองการกินเนื้อก็ไปสร้างก๊าซอื่นๆอีกที่ไปสร้างภาวะโลกร้อนอีกโอ้โหมันมีหลายมิติมากๆแต่วันนี้เราขอมาเจาะมิติในเรื่องของ
ครับผม
plant based food แล้วกันค่ะ plant based food คืออะไรและมีกี่ประเภทบ้างคะคุณหมอ
Plant-based food คนส่วนใหญ่ก็พูด plant-based plant-based เนาะหรือ plant-based diet plant-based food เนี่ยจริงๆแล้วหลักๆเนี่ยก็จะมี ถ้าแปลตรงตรงตัวเลยนะครับเป็นอาหารที่พื้นฐานมาจากพืช
อ๋อโอเค
คือมี base หรือพื้นฐานเนี่ยมาจากพืชแล้วในจานนั้นๆเนี่ยหรือในผลิตภัณฑ์อาหารนั้นๆเนี่ย
ค่ะ
คือมันมีหลายทฤษฎีบางทฤษฎีเนี่ยอาจจะแบบ 50% ขึ้นไปคือเกินครึ่งอ่ะ
อืม
ที่มีส่วนประกอบของพืชไปจนถึงแบบ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์หรือเต็ม 100% คือพืชหมดเลย ไม่มีเนื้อสัตว์ปนเลย
อ๋อคือมันมีหลายประเภท Beauty เข้าใจว่า 100%อ่ะคือมาจากพืชแต่จริงๆเราไม่ใช่
ไม่จำเป็นที่จะต้องพืชทั้งร้อย
อ๋อไม่จำเป็นอ๋อโอเค
ถูกต้องครับผมไม่ถึงกับขนาดที่แบบเป็นแบบวีแกน
อ๋อไม่ต้องถึงขนาดนั้น
อะไรอย่างนั้นขนาดนั้นเลยหรือ vegetarian แต่ plant-based ก็อยู่ในเป็น subset อยู่ภายใต้นั้น
อ๋อเป็นสับเซต ก็คือแบบอย่างน้อยก็ 50%ขึ้นไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับที่